ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ขอบคุณพลังความรัก สุดดีใจได้เจอน้องวีจิ หลังจากที่หนุ่มศรรามออกมาพูดชัดเจนว่าไม่เคยกีดกันความสัมพันธ์แม่ลูกระหว่างติ๊กกนิษฐรินทร์กับน้องวีจิ โดยหนุ่มศรรามจะให้แม่ลูกได้เจอกันเดือนละสองครั้ง แต่ไม่ให้ค้างคืนด้วย โดยล่าสุดติ๊กกนิษฐรินทร์ได้โพสต์คลิปคู่กับน้องวีจิ โดยมีหนุ่มศรรามถ่ายคลิปให้ โดยมีข้อความว่า วีจิ เทพตัวน้อยของแม่จ๋า ลูกคือที่สุดของชีวิตแม่ เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม สุดจริงๆ วันนี้แม่มีแต่รอยยิ้ม ไม่มีน้ำตาสักหยดเพื่อลูก ขอบพระคุณพี่หนุ่มนะคะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอขอบพระคุณพลังความรัก เมตตา เอ็นดูวีจิ ขอบคุณสังคมที่ให้โอกาส ให้อภัยติ๊กนะคะ วันนี้มีความสุขมากๆ ที่สำคัญขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือทุกคนนะคะ ที่คอยแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งมีคนเข้ามาแสดงความยินดี ทั้งดีใจและสุขใจที่ได้เห็นติ๊กได้เจอลูกอีกแล้ว
เนี่ยป๊าถ่ายให้ อ่ะ
อย่ากัดไม่กัดชอบกัดหรอก มองกล้องป๊าป๊าถ่ายรูปแล้วนะดูทำหน้า ดูนะ
นี่ให้แม่ให้แม่จ๋าถือให้ดิแม่จ๋าถือแม่จ๋าถือแม่จ๋าถือน้ำให้หน่อยอ่ะ อ่ะ ติ๊บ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  โอ้ย อ่าชื่นใจก่อนลูก เร็ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ